สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการติดตาม เชิญวิญญาณจารย์ทุกท่านรับฟังได้เลยครับ ถังเสก Hero Biography ชีวประวัติวีรบุรุษสำนักถัง ตอนที่ 26 จื่อเยี่ยนและเย่โมคำพูดใดที่เป็นผู้หญิงสง่างามผมยาวสีม่วงที่หน้าผากทำให้ดูเย็นชาเล็กน้อยนั่นคือจื่อหยานจื่อเซี่ยเทียบกับเธอแล้วดูงดงามอ่อนโยนกว่ายืนอยู่ข้างหลังพี่สาวแต่ยิ้มมองไปที่เล่ยเซียง จื่อเยี่ยนกล่าวว่าคนอื่นๆตั้งแต่เสนอมาก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจว่าไม่มีจัดการอย่างระมัดระวังให้ดียังไงก็ตามต้องป้องกันให้ดีก่อน เล่ยเซียงกล่าวว่าผ่อนคลายโดยการป้องกันข้าควรจะอยู่ในทุกคนที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นข้าไม่กังวลเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นอกจากนี้ข้าจะไม่แพ้ในการต่อสู้ข้าจะปฏิเสธที่จะยอมรับใครเสมอ จือหยานพยักหน้าและกล่าวว่าเราเชื่อเจ้าอย่างแน่นอน เด็กๆไม่ต้องกังวลไม่เป็นไรน้องไปกำลังมองหาอยู่เราอยู่ที่บ้านและข่าวดีอื่นๆดวงตาของเล่ยเซียงเป็นประกายด้วยแสงถอนหายใจดึงพี่ใหญ่แมนดิสออกมาเพื่อสังเวยตัวเองในวินาทีสุดท้ายรักษาขอบเขตแห่งเทพไว้ส่งต่อตำแหน่ง God King ให้ข้าไม่ว่าในกรณีใด ข้าจะต้องนำแดนเทพกลับมาให้ได้พระเจ้าพ่อหายไปนานมากและนานมากที่ไหนไม่รู้จักเขา โมเย่กล่าวว่าเราเดาไม่ออกเหรอพระเจ้าพ่อเป็นไปได้มากคือบางพระเจ้าราชันเทพดวงดาว หากเมื่อกระแสน้ำเชี่ยวกรากมาถึงพระเจ้าพระบิดาสามารถช่วยเราให้รอดได้มิฉะนั้นการสูญเสียของเราจะไม่ร้ายแรงแดนเทพเกือบล่มสลาย เล่ยเซียงขมวดคิ้วแน่นการเปลี่ยนแปลงของจักรวาลบางทีนี้อาจเป็นหายนะแดนเทพของเราเป็นเพียงส่วนเล็กๆของหายนะข้าเคยเชื่อจักรวาลเป็นรูปแบบชีวิตขนาดใหญ่ แต่ในรูปแบบชีวิตนี้เมื่ออยู่ระดับบนสุดสิ่งมีชีวิตมีมากเกินไปอาจถึงเวลาวิวัฒนาการในระดับของมัน จักรวาลจะทำการล้างครั้งใหญ่แต่พระเจ้าของเราเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดนี้ ดังนั้นโดยจุดมุ่งหมายดังกล่าว ข้ารู้สึกว่าแม้แต่ดาราเทพก็ยังไม่จำเป็นต้องรักษาความปลอดภัยบางอย่างท้ายที่สุดแล้วในจักรวาลที่มีความยาวและความกว้างนี้ไม่มีใครมีหนทางที่จะพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองและการต่อต้านจักรวาลทั้งหมด จือเซี่ยพูดอย่างประหลาดใจไม่สามารถถ้าอย่างนั้นเรา เหลยเซียงยิ้มกล่าวว่าข้าแม้ว่าจะมีทฤษฎีสมคบคิดอยู่บ้าง แต่สิ่งที่ข้าเชื่อก็คือมนุษย์จะพิชิตธรรมชาติได้ ถ้าเป็นไปได้การติดตามในอนาคตของข้าจะไปถึงระดับที่สูงขึ้น ไปที่ระดับนั้นเพื่อดูบางทีเมื่อถึงเวลาเราอาจจะเห็นอะไรจริงๆดังนั้นข้าจึงเห็นด้วยกับการหลอมรวมของแดนเทพจำนวนมาก ในกรณีนี้แดนเทพทั้งหมดดูเหมือนจะเปลี่ยนไปการดำรงอยู่ของระดับราชันเทพมากมายของเราระดับดาราเทพธรรมดาก็ยังปานกลางให้เวลาของเราเพียงพอเราน่าจะพัฒนาไปสู่ระดับดาราเทพได้ถึงเวลานั้นทุกคนก็จะระเหิดไปด้วย เราคงได้เห็นอะไรมากขึ้นอย่างแน่นอนโดยธรรมชาติแล้วในตอนแรกหลักฐานต้องการแยกหลุมดำสุสานเทพเจ้าจำนวนมากนี้ออกไปเพื่อพูดอีกครั้ง จือเยี่ยนมาถึงด้านข้างเล่ยเซียงถือแขนของเขาสำหรับเราแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญจริงๆ ที่สำคัญกว่านั้นสามารถอยู่กับเจ้าในที่เดียวกันได้ตราบเท่าที่เราอยู่ในที่เดียวกันไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหนพวกเราไป เจ้าต้องการทำอะไรสักอย่างด้วยมือเปล่าเราสนับสนุนเจ้าเสมอและนั่นคือจุดจบ ในค่ายกลลันทนาการเทพอย่างสงบสุขแดนเทพโต้หลัวชะงักงันเกือบจะอยู่ใกล้กับตำแหน่งศูนย์กลางค่ายกลลันทนาการเทพกำลังส่งลำแสงที่คลุมเครือออกไปมักจะแยกพลังงานบางส่วนออกเสริมด้วยค่ายกลลันทนาการเทพตั้งแต่มาต้องจ่ายราคาแน่นอนก่อนที่สงครามเทพเจ้าจะจบก็เป็นได้7แดนเทพลำแสงแห่งแสงเสริมความสะดงดามให้กันและกันโดดเด่นที่สุดเมื่อก่อนไม่ใช่แดนเทพโต้หลัวแต่มาจากแดนเทพเร็วแรงทะลุวงดาวในยุคไฮเทค การมีอยู่ของดาวเคราะห์รูปร่างสีม่วงดำ3ดวงกำลังหมุนอย่างไม่หยุดยั้งกำลังส่งลำแสงออกมาพื้นที่ลึกซึ้งภายในดูเหมือนว่าหลุมดำขนาดเล็กจะธรรมดากำลังกลืนกินสิ่งรอบข้างทั้งหมด และในรูปลักษณ์ของดาวเคราะห์ระดับเทพถอดชุดเกราะของเทียนเหิงออกในทำนองเดียวกันต่อหน้าโล่เรืองแสงขนาดยักษ์ย้ายฉีดสูดต่อเนื่องไม่ขาดสาย หน้าจอแสงทั้งหมดเกิดขึ้นจากพลังงานหรือเกิดจากพลังศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเทพอื่นๆมากมายมาที่นี่เพื่อค้นพบแดนเทพเร็วแรงทะลุวงดาวที่เทียนเหินอยู่จะรู้สึกทันสมัย ด้านข้างเทียนเหินแต่ก็ยืนอยู่อีกคนหนึ่ง ออร่าแห่งชีวิตที่อ่อนโยนเกี่ยวกับความอ่อนโยนเช่นเธอแห่งน้ำ เทียนเหิงหันกลับไปมองนางและกล่าวว่าแบบไหนกันฟีดข้อมูลของข้าไม่ได้ผิดพลาดใช่ไหมเขารับผิดชอบในการคำนวณผู้หญิงที่อยู่ใกล้เคียงรับผิดชอบในการคำนวณการตรวจสอบของเขา ใช่ถูกต้องโดยพื้นฐานแล้ว อัตราส่วนของสถานการณ์คาดว่าจะต้องดีขึ้นมากเป็นเรื่องที่กระโดดด้วยความปิติยินดีจริงๆเทียนเหิงฝืนยิ้มและกล่าวว่าดาวเคราะห์ถูกบีบอัดร่างกายพลังงานแต่พวกเขาก็เรียกว่าแดนเทพเช่นกันใช่ ในที่สุดก็เป็นโอกาสอันน้อยนิด ไปเหอยิ้มกล่าวว่าเราโชคดีมากเจ้าลืมไม่นานมานี้เราเห็นว่ามีเทพเจ้ากี่องค์ที่ถูกกลืนเข้าไปในหลุมดำเมื่อเทียบกับแดนเทพอื่นๆพวกเราแตกต่างกันมากที่สุดที่จริงที่นี่ไม่ใช่แดนเทพแต่เป็นการระเหิดของโลกมรณะในแง่หนึ่งสามารถเป็นขอบเขตพระเจ้าได้โดยไม่เต็มใจเรามีความมืดสามเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ต้องหารือเกี่ยวกับปริมาณเราอาจอยู่ในแดนเทพมากที่สุด เทียนเหิงกล่าวว่าแต่ระดับชีวิตที่สูงยังน้อยเกินไป ดังนั้นเราจึงสามารถขาดผู้ช่วยเหลือได้ การมาถึงของแดนเทพโต้หลัวนี้เป็นการให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสมจริงๆ ผลลัพธ์ที่คำนวณได้นี้ค่อนข้างเหลือเชื่อข้าคิดว่าหากพวกเขาเข้าร่วมโอกาสสำเร็จสูงสุดก็เพิ่มขึ้นเป็น5ส่วนไม่ได้คิดผ่านการวิเคราะห์ความแรงของพลังงานการรวมแผนทั้งหมดของเราอีกครั้งต้องการสูงโดยไม่คาดคิดคือจุดเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็น6ส่วนคุ้มค่ากับการพนันมาก ไปเหอพยักหน้าดังนั้นนี่คือการกระทำที่ดีทำไมเจ้าถึงทำสงครามเทพเจ้าได้ด้วย เทียนเหิงพูดด้วยรอยยิ้มนี่คือพี่ใหญ่จางกงเช่นกันหมายความว่าสิ่งสำคัญคือทุกคนส่งเสริมความเข้าใจไม่มีอะไรง่ายไปกว่าการทำความเข้าใจกับฝ่ายตรงข้ามถึงการต่อสู้ที่ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่อันที่จริงความเข้าใจของ6มหาแดนเทพของเรายังไม่เพียงพอ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจอย่างลึกซึ้งในขณะที่โอกาสนี้ร่วมกันเมื่อแผนดำเนินการสามารถหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดได้ ไปเหอกล่าวว่าหวังว่าทุกคนจะอยากเป็นคนดีเหมือนเจ้ามาถึงระดับของเจ้าแล้วก็ไม่มีผู้ตัดสินอยู่ศูนย์กลางของแดนเทพสามารถรักษาเจ้าได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นจะอวดฤทธิ์ไม่ได้ เมื่อมีภัยต้องรีบกลับมาได้ยินไหม เทียนเหิงหัวเราะอบเอวเรียวของเธอไว้ในอ้อมแขน ไปเหอของข้ากลายเป็นคนมีอำนาจเหนือตั้งแต่เมื่อไหร่ในหัวใจของข้า เจ้าอาจเป็นนักบุญ ไปเหอพูดด้วยเสียงแผ่วเบาเทียนเหิงข้าไม่ได้ล้อเล่นกับเจ้า อัตราส่วนที่ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ ไม่เดินเราพักก่อนในขณะเดียวกันก็พูดว่าฝ่ามือของเขาค้นหาไปยังชิ้นส่วนด้านหน้าของไปเหอ เฮเจ้าพึ่งได้ยังไงไม่ต้องการ ผลการคำนวณออกมาดีขนาดนี้เราควรฉลองกันดีไหม ไปเหอที่อารมณ์ไม่ดีโบกมือเจ้าโทรมาฉลองหรือเปล่า ทำไมจะไม่ล่ะจากนั้นธนูเทพอสูรที่ข้าสร้างก็เสร็จสมบูรณ์เช่นกัน แม้ว่าชุดเกราะเทพอสูรทั้งหมดของข้าจะเพิ่มอาวุธเพื่อเพิ่มความสามารถในการเป็นสุดยอดเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่เต็มใจแต่ก็ควรเพียงพอเช่นกันไม่รู้ว่าแดนเทพโต้หลัวนั้นเก่งด้านการโจมตีระยะไกลไปเหอเจ้าไม่สนใจเกี่ยวกับสงครามเทพเจ้านี้ในแง่หนึ่งสำหรับเราแล้วนี่คือเกม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการติดตาม เชิญวิญญาณจารย์ทุกท่านรับฟังได้เลยครับ ถังเสก Hero Biography ชีวประวัติวีรบุรุษสำนักถัง ตอนที่ 27 ข้าจะเป็นคนดีอย่างแน่นอน พี่ซานหัวของเสี่ยวอูนอนลงบนขาของถังซานกำลังปิดรูม่านตาสองข้างใบหน้าที่สง่างามยังคงซีดเซียว ถังซานชอบหวีผมยาวให้เธอเธอชอบให้เขาสัมผัสผมของเธอมากที่สุดในเวลานี้เธอจะพอใจมาก พี่ซานท่านรู้สึกโล่งใจที่ข้าจะเป็นเพื่อนกับท่านอย่างแน่นอน ข้าจะเป็นคนดีอย่างแน่นอนเสี่ยวอูถูขาของเขาชนะด้วยรอยยิ้มหวาน เธอเป็นเช่นนี้เสมอ ไม่อยากให้เขาเป็นห่วง ถังซานชอบเอาศีรษะของคนจมน้ำกดหน้าผากของเธอข้าจะรักษาเจ้าอย่างแน่นอนเสี่ยวอู่ไม่ควรวิตกกังวลหลังจากสงครามเทพ เราได้บรรลุอำนาจควบคุมหลักเพื่อออกจากหลุมดำแล้วเราจะไปกันดูนะลูกหลังจากพบลูกชายแล้วทุกอย่างจะดี เจ้ารู้สึกโล่งใจ เสี่ยวอู่พยักหน้าเปล่าเราจะพบกับการรวมตัวของครอบครัวลูกชายอย่างแน่นอน ถังซานยิ้มกล่าวว่าเสี่ยวอู่เจ้ารู้หรือไม่มีความแข็งแกร่งในโลกนี้แม้ว่าเทพจะไม่สามารถอธิบายการมีอยู่ของมันได้ แต่ก็เป็นความแข็งแกร่งที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้พลังงานนี้สามารถรักษาโรคของเจ้าได้อย่างแน่นอน เสี่ยวอู่มาเยี่ยมเขาด้วยความประหลาดใจนั่นอะไรน่า ถังซานกล่าวว่าคือความรักเป็นแรงรัก แม้ว่าลูกชายจะจากเราไปชั่วคราวแต่ข้าก็จัดการให้เขาในทวีปโต้หลัวทั้งหมดแต่ยังมีข้าอยู่เคียงข้างเจ้าอุถงเรารักเจ้าสำหรับเราเจ้าไม่มีสาระแน่นอนเจ้ารู้จักข้าถ้าเจ้าเดินข้าจะไปกับเจ้าข้าทำตามคำพูดไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหนข้าจะไปกับเจ้าทุกที่ ร่างกายของเสี่ยวอู่สั่นไปหมดเธอสามารถได้ยินความหนักแน่นในคำพูดของถังซานได้อย่างแน่นอน ในขณะนี้จู่ๆร่างกายของถังซานก็สั่นสะท้านสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เซียวอูมองเห็นประกายสีทองบนหน้าผากของถังซานรูปลักษณ์ตรีศูนย์เทพสมุทรที่น่าประทับใจ รูม่านตาคู่ของถังซานก็เปลี่ยนเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์เช่นกันมองไปทางไหนก็แสดงสีหน้าจริงจังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในทันที พี่ซานมีอะไรเหรอเซียวอูกังวลถาม ตั้งแต่มาถึงขอบเขตเทพนอกจากสงครามครั้งนั้นแล้วเธอยังไม่เคยเห็นถังซานแสดงสีหน้าเช่นนี้เลยช่วงนั้นหนักหนาแต่น้ำท่วมก็น่าเป็นห่วง เป็นเสียงวูหลินเขากำลังเรียกหาพ่อและแม่ ในที่สุดระดับพลังงานของเขาก็บรรลุได้ด้วยระดับที่ข้าสื่อสารเก็บเมล็ดของเขาไว้เพื่อให้การเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์ไม่ บางทีเขาอาจได้รับคริสตัลจักรวาลแห่งท้องทะเลกว้างใหญ่โดยคริสตัลเป็นความสัมพันธ์ของสื่อเสี่ยวอู่เจ้ารอให้ชี้ชัดว่าข้ามอง เสี่ยวอู่ยังนั่งตัวตรงในเวลานี้อย่างรวดเร็วในดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลเนื่องจากขอบเขตเทพถูกกระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดหายไปนี่เป็นครั้งแรกที่เธอมีข่าวเกี่ยวกับลูกชายเป็นไปได้อย่างไรยังทำให้เธอไม่ตื่นเต้น ในดวงตาของถังซานส่องแสงระยิบอย่างไม่หยุดยั้งปรากฏความผันผวนอย่างรุนแรงของสัมผัสแห่งสวรรค์เสี่ยวอู่รู้สึกได้ถึงพลังงานศูนย์กลางของแดนเทพที่ถังซานถ่ายโอน แดนเทพโต้หลัวทั้งหมดส่งรัศมีแสงสีทองออกมาในช่วงเวลานี้ภายใต้การขัดขวางของหลุมดำต้องการให้ข้อมูลเป็นความยากแบบไหน แต่อาศัยการรักษาเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์แดนเทพโต้หลัวในขั้นต้นและความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างพ่อและลูกชายเมื่อลูกชายปรากฏวิกฤตครั้งใหญ่ถังซานในเวลานี้ก็ประมาท บุตรแห่งอาณาจักรแสงเทพ จางกงเหวยกำลังนั่งไขว่ห้างอยู่ตรงกลางด้านหน้าของขอบเขตเทพทันใดนั้นม่านตาทั้งสองข้างก็เปิดออกดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจเขาเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกหรือไม่ หูนั่งถามมู่จือโม่ของเขาด้วยความสงสัย ถังซาน เทพสมุทรถังซานเขาสามารถถ่ายโอนความแข็งแกร่งของศูนย์กลางของแดนเทพได้การติดต่อกับโลกภายนอกผ่านหลุมดำควรติดต่อกับโลกดั้งเดิมของเขาดูเหมือนว่าจุดแข็งของพวกเขาจะต้องดำเนินการประมาณการให้ดี แดนเทพยมทูตผู้เมตตา เป็นไปได้อย่างไรพวกเขาติดต่อกับโลกภายนอกหรือไม่ในหลุมดำแม้ว่าสัมผัสแห่งเทพจะอ่อนแอลงอย่างรุนแรงเขาก็ยังผลาญไม่กลัวว่าสงครามเทพจะได้รับผลกระทบในภายหลังหรือสิ่งที่สำคัญกว่าคือเขาอาจมีสัมผัสแห่งสวรรค์ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้อย่างไร ใช่เราไม่มีความเป็นไปได้นี้ถ้าเป็นไปได้ พวกเราก็ส่วนเย่พูดค่อนข้างตื่นเต้น เนื่องจากสถานการณ์ของแดนเทพของเธอจะบอกอาใต้ในตอนแรกในช่วง2วันอารมณ์ของอาใต้จึงค่อนข้างเมื่อลอยในเวลานี้จู่ๆสถานการณ์ดังกล่าวก็ปรากฏขึ้นหมายความว่าพวกเขาต้องเกี่ยวข้องกับดินแดนใต้พิภพเกี่ยวข้องกับความเป็นไปได้ของราชันใต้พิภพ หรือไม่ อาใต้ตื่นเต้นที่จะยืนขึ้นก้าวกลับไปกลับมาในเวลาเดียวกันสัมผัสแห่งสวรรค์ของเขากำลังสแกนในค่ายกลลันทนาการเทพอย่างไม่หยุดหย่อนแดนเทพโต้หลัวสถานการณ์ด้านนั้น ไม่เพียงแต่อาใต้และจางกงเว่ยรวมถึงเล่ยเซียง เย่หยินจูเทียนเหินและไหหลงและในแดนเทพโต้หลัวระดับที่หนึ่งเหนือเทพเท่านั้นที่สามารถสัมผัสความรู้สึกที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงของสัมผัสแห่งสวรรค์ของถังซาน แต่ครั้งนี้ถังซานไม่สามารถเข้าร่วมได้สำหรับเขาแล้วไม่มีอะไรเทียบได้กับการแก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยของลูกชายที่สำคัญกว่า เสี่ยวอูกำลังรออย่างใจจดใจจ่อแต่ความชัดเจนของเธอไม่สามารถรบกวนถังซานในเวลานี้ได้อย่างแน่นอนมิฉะนั้นอาจเป็นอันตราย ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงเลือกรอผลถังซาน เวลาผ่านไป1นาที1วินาทีในดวงตาของถังซานแสงระยิบระยับระยิบระยิบ ในที่สุดเสียงของเขาก็เริ่มดังก้องทันใดนั้นรัศมีแสงสีทองลวงตาค่อนข้างลวงตาจากการฉายหน้าผากของถังซานต่อหน้าเขาและเตียงเสี่ยวอู่ เด็ก ถังซานตะโกนเรียกอย่างแผ่วเบา ปรากฏในพื้นที่สีทองนั้นฟอร์มค่อนข้างไม่จริงแต่สามารถเห็นโครงร่างได้ว่าเป็นเด็กหนุ่มดูเหมือนอายุประมาณ20ปีแม้จะเลือนลางไปบ้าง แต่จริงๆแล้วไม่ได้ส่งผลต่อความหล่อเหลาของเขาเหมือนก่อน เมื่อเสี่ยวอูเห็นรูปแบบลวงตานี้น้ำตาแทบจะไหลออกมาในทันทีลูกๆของข้าหลินหลิน หลินหลิน วูหลินตัวใหญ่มากเขาตัวใหญ่มาก ไม่จำเป็นต้องระบุเพียงบางส่วนที่มองเห็นออร่าจากหน้าจอแสง เธอสามารถมองนี่คือลูกของตัวเองคือเขาเธอและลูกชายของถังซานที่ครั้งหนึ่งต้องเก็บลูกชายไว้บนทวีปโต้หลัวถังอูหลินคือหลงไปในภวังค์ทำให้ร่างกายอ่อนแอด้วยเหตุและผล ถังอูหลินครั้งนี้ท่าทางไม่ค่อยดีออร่าไม่คงที่อย่างมากราวกับมีอะไรระเบิดในใจดวงตาเป็นสีแดงคนทั้งร่างอยู่ในสภาพที่ประเภทหนึ่งจะพังทลายลงในไม่ช้า ทันใดนั้นแสงสีทองก็สว่างขึ้นต่อหน้าเขารูปร่างที่พูดพร้อมกันภายในแสงสีทองก็ค่อยๆดับลง เงาแสงสีทองเหมือนฝันแต่รูปแบบนั้นคุ้นเคยเป็นพิเศษ อาวุโสถังเสียงของถังอูหลินค่อนข้างแหบแห้งในโลกมายานี้คนทั้งร่างของเขาราวกับว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลทางวิญญาณมหาศาล ปรากฏต่อหน้าเขาเงาแสงของถังซานน่าประทับใจ ถังซานในสายตาของถังอูหลินเมื่อเทียบกับความทรงจำในอดีตในถังเก่าดูเหมือนเด็กกว่าหลายจุดร่างกายมีชุดเกราะสีทองและหมวกนิรภัยผมยาวสีฟ้าห้อยลงมาด้านหลังมีเพียงสองส่วนเท่านั้นที่ฝังอยู่ในตัว ด้านหน้าหน้าอกบนหน้าผากมีหมวกแข็งสามแฉกสีทองตรงกลางมีอัญมณีเจจรัสแวววาวในมือขวาของเขาถือเอราวกับเป็นสัญลักษณ์ของตรีศูลทองคำที่สง่างามไร้ขีดจำกัด